ครับเจิ้นอีกแล้วนะครับ ก็เออเดี๋ยวคลิปนี้เจิ้นจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เจิ้นไปทำพอร์ต แล้วก็ถ้าสมมติไม่มีพอร์ตเราไม่มีพอร์ตแล้วเราไม่มีผลงานอย่างเงี้ยเราควรใส่อะไรลงไปดีอะไรอย่างงี้ในความคิดเจิ้นนะครับอืมโอเคเริ่มดีกว่าโอเค เฮ้ยนะครับในเรื่องการทำพอร์ตเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าเออมหาลัยเนี่ยต้องการ requirement แบบไหน สมมติมหาลัยต้องการพอร์ตไม่เกินสิบหน้าแล้วเนื้อหาเป็นอะไรก็ได้ หรือว่าเป็นหัวข้อเป็น point ที่มหาลัยกำหนดอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องทำให้มันถูกโจทย์ตามคณะที่เราจะยื่นและมหาลัยที่เราจะยื่นนะครับส่วนพอร์ตที่เจนทำไปเนี่ยเรามันจะมารีวิวพอร์ตเรานะครับพอร์ตเจนนะครับ แนวเจนเนี่ยเจนเป็นคนชอบแนวมินิมอลมันออกมินิมอลบอกใช่ออกมินิมอลมันคล้ายๆแบบนิตยสารแบบเออของชาแนลอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหรู้ปะ มันเป็นคล้ายๆนิตยสารอะไรเงี้ยเจนชอบแบบแนวนั้นมินิมอลอะไรก็ได้เรียบง่ายน้อยแต่เยอะนะครับ คอนเซ็ปต์สุดยอดจริง เราเราชอบมินิมอลมากเราก็เลยทำพอร์ตออกมาคล้ายๆมินิมอลเดี๋ยวเราจะโชว์รูปหน้าปกพอร์ตให้ดูนะครับปิ้ง ตรงนี้เป็นหน้าปกนะฮะมันก็คล้ายๆนิตยสารนิดนึงอะเนาะแล้วผมแล้วแบบผมเราโอ้โหตอนตอนนั้นแล้วผมยาว ตอนนี้เราผมกำลังขึ้นแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรครับอืมแล้วพอร์ตเจิ้นอ่ะเหมือนเจิ้นจะยื่นศิลปากรใช่ป่ะแล้วศิลปากรเขาบอกว่าเขาต้องการผลงานสิบหน้าแล้วก็เออไม่รวมเกียรติบัตรนะไม่รวมหน้าปกไม่รวมปกหลังแล้วก็เออผลงานสิบหน้าไม่เกินสิบหน้าก็คือเจิ้นจะทำพวกเออ sketch design เจิ้นทำไปว่า sketch design สองหน้าแล้วก็ดีไลน์อีกแปดเลยเพราะว่าเจิ้นเออรู้สึกว่าถนัดดีไลน์ก็เลยทำดีไลน์เยอะดีไลน์ก็คือเอ่อจะบอกไงดีการคล้ายๆแบบว่าพวก detail แรงเงาให้มันหนาๆแบบดำๆอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณแนวดำๆคล้ายๆแบบดีไลน์ครับเดี๋ยวเจนแปะผลงานให้ดูแล้วกันปิ้งตัวนี้ นะครับไม่รู้จะอธิบายไงเหมือนกันก็ดีไลน์อ่าฮะแล้วก็ sketch design จะเป็นพวกการออกแบบเออหรือการแก้ไขปัญหาที่เรานำหัวข้อนั้นอ่ะจะมาแก้ไขอย่างเช่นถนนบ้านเราแบบขรุขระมากหรือว่ามีหลุมเยอะถนนแตกอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเราก็ต้องทำคล้ายๆเป็นดีไซน์ออกมาแล้วก็สเก็ตลงกระดาษเพื่อที่จะ present ให้เขาดูว่าเราคิดยังไงเราแก้ไขยังไงอะไรเงี้ยครับพวกคอนเซ็ปต์เป็นยังไงมันก็จะเป็น sketch design นะครับส่วนอีกอย่างนึงที่ใส่ได้ที่รู้สึกว่าจะเป็นตีบอ่าคนที่ว่าตีบตีบก็คือ perspective หรือว่าเอ่อมุมมองแบบเป็นมิติเข้าไป perspective ตีบสองจุดตีบหนึ่งจุดเดี๋ยวให้ทีมงานเอารูปให้ดูครับ ตรงนี้เป็นตีบโหทีมงาน add รูปเยอะเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาเก่งแล้ว นะครับผมก็จะเป็นตีบแล้วก็เอออ้อลืมบอก sketch design เนี่ยถ้าสมมติคุณเก่งสีน้ำอย่างเงี้ยให้ลงสีน้ำไปเลยมันจะสวยมากแต่คือเจ้าน่ะเจ้าไม่ได้เก่งสีน้ำเจ้าเลยลงเป็นขาวดำไปก็ได้นะครับเพราะว่าเหมือนมหาลัยเขาจะดูพวกการดีไซน์ความคิดเราเออวิธีการคิดของเราลำดับขั้นตอนการคิดของเราอะไรประมาณนี้ส่วนคนนะครับคนที่เออมีคนถามมานะครับผมก็ มรีวิวการทำพอร์ตโอ้โหจะบอกว่าคือมัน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 เหนื่อยมากอะคือเราต้องวางแผนดีๆว่าเราจะทำสมมติมีสิบหน้าหน้าแรกทำเสร็จวันไหนสมมติเออคือเจิ้นอะเจิ้นเวลาเจิ้นวางแผนอะเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยใช่ป่ะเจิ้นก็เลยเจิ้นจะรีบทำพอร์ตให้เสร็จแล้วเจิ้นจะรีบไปอ่านหนังสือต่อเพื่อต่อรอบสามถ้าสมมติจะไม่ติดรอบหนึ่งอืมเจิ้นก็จะวางแผนไว้ว่าเนี่ยวันเนี้ยเจิ้นต้องเสร็จหน้านี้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 พอเสร็จครบสิบหน้าก็ทำหน้าปกทำเกียรติบัตรอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็รีบเย็บเล่มต้องตามกับร้านพิมพ์ดีๆนะครับว่าเขาเสร็จวันไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากปพพวกปพอะไรอย่างเงี้ยปพหนึ่งป่ะอืมปพหนึ่งเราต้องรีบไปขอโรงเรียนนะครับเพราะโรงเรียนต้องใช้เวลาในการออกใบนะฮะเออก็ต้องดูว่ามหาลัยต้องการส่งอะไรบ้างเช่นส่งใบสมัครส่งเกียรติบัตรส่งใบที่เราไปแลกเปลี่ยนหรือแล้วก็ส่งผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดู requirement มหาลัยว่ามหาลัยต้องการแบบไหนประมาณนี้นะครับแล้วก็โอ้โหพอร์ตไซส์ไหนน่าสนใจบ้างคือ เวลาทำพอร์ตเราต้องดูก่อนว่าคณะที่เราอยากเข้าอ่ะมันเป็นคณะประมาณไหนแล้วสีของคณะเป็นยังไงเอออย่างเช่นสมมติเราอยากเข้าธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นสีเหลืองกับแดงใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดเหลืองกับแดงมั้งเหลืองกับแดงแหละมั้งอืมเหลืองกับแดงเออก็พอร์ตอ่ะก็ควรจะมีการแซมสีเหลืองและสีแดงลงไปด้วยอย่างเช่นอยากเข้าจุฬาเอาใจมหาลัยก็ต้องเป็นสีชมพูแล้วก็สี สีชมพูใช่ชมพูเลยครับ ขอโทษครับจุฬา <laughs> ชมพูแหละชมพูใช่ไหมชมพูอืมประมาณนี้ถ้าเป็นศิลปากรเหรอจำไม่ผิดสีเขียวปะ เออเรายื่นไปด้วยแต่เราอยากทำพอร์ตที่มันเป็นสไตล์ตัวเราเองก็ได้แต่ว่าก็อยากให้อิงแบบสมมติเราอยากเข้านิเทศอย่างเงี้ยทำหน้าปกเป็นแบบนิตยสารไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าเราอยากเข้าพวกเอ่อคอมเกี่ยวคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ไอ ที อะไรเงี้ยเราก็ทำให้มันแบบเป็นแบบคล้ายๆแบบโซนๆ engineer ก็น่าจะได้อยู่นะแบบมีฟันเฟืองอะไรเงี้ยเราก็แต่งผสมแบบให้มันมีความเกี่ยวข้องกับคณะที่เราอยากเข้าด้วยอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้เราดูแบบน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ก็จะรู้สึกว่าอย่าไปใส่คำนำเลยมันเก่าแล้วนะครับมันไม่คุ้มเขาไม่มาอ่านคำนำกันหรอกครับอืมก็ตัดออกไปได้ก็ดีเพื่อประหยัดหน้าด้วยนะครับอืมมีอะไรน่าสนใจอีกแนะนำเพื่อนที่ไม่มีผลงานที่จะไปใส่ผลงานถ้าสมมติไม่มีหรอก็ในโรงเรียนอะถ้าสมมติเราทำอะไรไปเช่นเราเคยไปประกวดประกวดอะไรในโรงเรียนก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแบบเราได้รางวัลมาว่ายน้ำเตะบอลเตะตะกร้อเป่ากบอะไรได้ไปหมดครับมันเราอยากใส่อะไรไปก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยเราต้องใส่พวกเกียรติบัตรที่มันเกี่ยวกับคณะที่เราอยากเข้าด้วยประมาณนี้มันจะดีที่สุดเพราะว่ามหาลัยเขาต้องการแบบคนที่มีเออความสนใจในด้านนี้จริงๆแล้วก็มีความสามารถทางทางด้านนี้จริงๆเขาถึงจะแบบเออรับเราเข้าไปอะไรประมาณนี้เราก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นกว่าคนอื่นที่เราจะมีโอกาสติดนะครับอืมเออแต่ถ้าไม่มีเหรอจะรู้สึกว่า บอกไงดีอะอืม ที่จริงผลงานเหมือนเจ้นเคยเจอว่าผลงานแบบอะไรอะคนดีอะไรสังคมอะไรอย่างช่วยเหลือสังคมเกี่ยวกับแบบการทำความดีอย่างเงี้ยจริงๆมันก็สามารถเอาไปใส่ในพอร์ตได้นะครับอืมก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันได้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็จบไปด้วยความเหนื่อยนะครับผม พอร์ตเสร็จแล้วเย้คือตอนนี้พอร์ตเสร็จแล้วนะครับเจนก็จะต้องไปแบบอ่านหนังสือต่อ เพื่อเตรียมรอบสามนะครับดูขอบตาดิ ตาเต็มร้อยไม่เหลือแล้วครับขอบตาดำหมดแล้วครับก็อืมจริงๆนะมีแต่คนบอกว่าเออช่วงนี้อย่าไปนอนดึกเลยอย่านอนดึกมากๆเพราะว่าช่วงสอบเราจะแบบเหนื่อยไม่ก็แบบมันเวลาเรานอนดึกมากๆร่างกายเราก็รับไม่ไหวอะเนาะพักผ่อนให้พอครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็ได้หรือว่าเยอะไปเลยสิบชั่วโมงอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนช่วงเนี้ยมันเจิ้นอะมีเรียนของโรงเรียนด้วยเป็นเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยก็ต้องวางแผนดีๆว่าเราตื่นกี่โมงเราควรนอนกี่โมงควรทำการบ้านถึงตอนไหนการบ้านที่เราเออที่โรงเรียนให้ส่งเนี่ยเราส่งไปหรือยังก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการอ่านหนังสือที่มหาลัยก็ต้องเต็มที่กับมันนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ